ก้อย รัชวิน ตูน เฉลยเพศลูกคนที่สอง รู้คำตอบทำพ่อถึงขั้นจะปิดอู่ เฉลยเพศลูกคนที่สองทำพ่อถึงขั้นจะปิดอู่ ก้อย รัชวิน ตูน เฉลยเพศลูกคนที่สอง รู้คำตอบทำพ่อถึงขั้นจะปิดอู่ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องน่าแสดงความยินดีเป็นอย่างมากสำหรับครอบครัวของตูน อธิวราและก้อย รัชวิน หลังออกมาประกาศข่าวดีว่าแม่ก้อยนั้นกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองตามที่ตั้งใจไว้ ซึ่งตอนนี้อุ้มท้องลูกคนที่สองมา6 เดือน และก่อนหน้าสาวก้อยได้โพสต์ภาพอุ้มท้องใหญ่แอบบอกใบ้ชื่อลูกคนที่สองจนแฟนๆแห่เดากันใหญ่ ล่าสุดคุณแม่ก้อยได้ฤกษ์ดีควงสามีตูนบอดี้สแลมและน้องทะเลลูกชายสุดที่รักจัดปาร์ตี้เล็กๆเฉลยเพศ baby โดยในคลิปจะเห็นได้เกิดเสียงแตกจากเพื่อนที่ร่วมทายเพศ baby เข้ามา ซึ่งแตกเป็นสองเสียงว่า baby ในท้องเป็นเด็กชายและเด็กหญิงเท่าๆกัน พอฟังจบพ่อตูนแม่ก้อยพร้อมคุณตาคุณยายและคุณปู่คุณย่า โดยการเฉลยเพศ baby ในท้องด้วยการยิงพลุกระดาษที่ภายในบรรจุกระดาษชิ้นเล็กๆ หากยิงออกมาเป็นสีฟ้า แปลว่าเป็นเด็กผู้ชาย หากยิงออกมาเป็นสีชมพู แปลว่าเป็นเด็กหญิง แต่ระหว่างกำลังนับถอยหลัง คุณพ่อของก้อยดันทำ paper shoot ลั่นก่อนใครเพื่อน จนทุกคนเห็นว่ากระดาษที่ปลิวออกมานั้นเป็นสีชมพู เป็นการเฉลยทันทีว่าพี่ทะเลจะได้น้องสาวนั่นเอง อีกทั้งก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนตกใจและห่วงใยกันอย่างมาก ทันทีหลังล่าสุดดาราดังก้อยรัชวีออกมาโพสต์ภาพของหนุ่มตูนบอดี้สแลมสามีแล้วมือที่กุมอยู่ที่โรงพยาบาล โดยสาวก้อยเล่าผ่านแคปชั่นหลังจากแฟนๆห่วงใยหนักมากว่าเป็นอะไร กว่าจะมาถึงวันนี้เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากๆ และครั้งนี้จะเป็นอีกครั้งที่เราจะจับมือแล้วผ่านไปด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม่อยู่ข้างๆพ่อเสมอนะ Together Forever ปลอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พ่อๆนะคะ ทุกอย่างราบรื่นดี คุณหมอเก่งมากๆ ตอนนี้พ่อๆกำลังพักฟื้นให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม เตรียมต้อนรับเบบีในท้องที่กำลังจะออกมาเจอกันอีก4 เดือนข้างหน้า เป็นกำลังใจให้พ่อๆด้วยนะคะ